สำหรับ ยู เอฟ โอ แผ่นนี้เนาะแม่ก้อยก็ชาร์จตั้งแต่หกโมงเช้า เลยค่ะเพื่อนๆแล้วเราก็เริ่มเปิดเริ่มเปิดไฟอะนะตั้งแต่ หกโมงเย็นจนณตอนนี้ที่เพื่อนๆเห็นนะคะก็คือหกโมงเช้าค่ะโอเคเลย <laughs> ยังสว่างประสิทธิภาพสูงดีอยู่ค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะเพื่อนเกษตรที่น่ารักทุกคนวันนี้แม่ก้อยมารีวิวนะคะจาน ยู เอฟ โอ นะคะน้องก็เพิ่งมาส่งค่ะเพื่อนๆจ๋าจาน ยู เอฟ โอ ไฟโซลาร์เซลล์ ไม่ต้องง้อไฟบ้านนะคะเหมาะสำหรับเพื่อนๆที่ ทำสวนนะคะหรืออยากมีไฟสนามหรือทำไฟทางนะคะ ตรงไหนที่ไฟไม่ถึงนะคะเพื่อนๆนี่เป็นจาน ยู เอฟ โอ ด้านหน้าก็เป็นอย่างนี้นะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนเกษตรที่น่ารักทุกท่านคะเนื่องจากแม่ก้อยไปทำสวนนะคะอยู่ข้างนอกนะคะเราทำแบบโคกหนองนาโมเดลที่แม่ก้อยไปบุกเบิกไว้นะคะยังไม่มีน้ำแล้วก็ยังไม่มีไฟนะคะทีนี้ไม่ยังไม่มีไฟเนาะแม่ก้อยก็ search ดูในอินเทอร์เน็ตเนาะแล้วแม่ก้อยก็อยากได้โคมไฟนะคะหรือไฟโซลาร์เซลล์แบบประหยัดประหยัดนะคะราคาไม่แพงนี่วันนี้แม่ก้อยได้แล้วนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวรีวิวให้เพื่อนๆดูก่อนนี่ เขาเรียกว่าเป็นจาน แบบจานโซลาร์เซลล์แบบ ยู เอฟ โอ ค่ะเพื่อนๆจ๋าคือคล้ายๆแบบจานดาวเทียมอะค่ะเป็นรุ่นใหม่เลยค่ะเพื่อนๆค่ะเป็นแบบ สองพัน วัตต์ค่ะเพื่อนๆสามารถเปิดได้ทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนนะคะเดี๋ยวแม่ก้อยก็จะรีวิวให้เพื่อนๆดูนี่อันนี้เป็นด้านหน้าค่ะรับ รับพลังเก็บพลังงานจากแสงอาทิตย์นะคะเพื่อนๆจ๋าก็สามารถแบบพอมีแดดอะเพื่อนๆก็มาวางรับพลังแสงอาทิตย์ได้เลยนะคะแล้วก็ด้านหลังค่ะเพื่อนๆค่ะก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆนี่ นี่ก็จะเป็นแบบห้าทิศทางค่ะเพื่อนๆจ๋าสว่างมากแล้วเขาก็ให้ให้ขาแม่ก้อยมาด้วยนะ นี่ขาก็สักประมาณเกือบครึ่งเมตรอยู่ค่ะ ขานี่แถมมาให้นี่ ไฟโซลาร์เซลล์แบบห้าทิศทางนี่ก็จะเป็นสวิตช์ค่ะ ปิดเปิดนะคะเพื่อนๆนี่ โอ้ใหญ่มาก แม่ก้อยดูในรีวิวเนาะก็ไม่คิดว่าจะใหญ่ขนาดนี้ค่ะแบบว่าต้องจับดีๆนะคะเพื่อนๆ นี่ด้านหน้านะคะ สำหรับวิธีติดตั้งนะคะขาเขาก็จะสั้นเนาะประมาณแค่ครึ่งเมตรเนาะเราก็ต่อกับท่อ พี วี ซี หรือท่อเหล็กนะคะหรือเป็นหลักไม้นะคะเพื่อนๆก็ติดในตำแหน่งในสวนที่เพื่อนๆต้องการจะให้เห็นเนาะคือเวลาเราเดินเดินผ่านอะแบบเราคือเขาตั้งได้หลายระบบค่ะเดินผ่านแล้วสว่างก็ได้หรือสว่างทั้งคืนนะคะก็ได้เช่นกันนี่เมื่อคืนนี้แม่ก้อยทดลองละแม่ก้อยไปเปิดไว้ในสวนนะคะก็อยู่ได้แบบ อยู่แม่ก้อย ชาร์จแบบเขาเรียกชาร์จ <laughs> แม่ก้อยวางไว้ให้เขารับพลังแสงอาทิตย์แค่ประมาณชั่วโมงกว่าๆเนี่ยค่ะเพื่อนๆแล้วก็ไปเปิดคืออยู่ได้ทั้งคืนเลยค่ะเพื่อนๆนี่อ่ะเดี๋ยวเราไปดูนะคะตอนที่แม่ก้อยได้โซลาร์เซลล์มาเนาะเขาส่งมาแบบไหนนะคะเราไปดูด้วยกันเลยค่ะ
ก็จะรับพลังแสงอาทิตย์เก็บไว้ตรงนี้แล้วค่ะ เราซื้อมานะคะ ก็เป็น สาม สามตัว สามจานค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่เป็นกี่วัตต์นะคะ
สองพันวัตต์
สองพัน วัตต์นะคะ แล้วก็แถมขามาด้วยนะคะเพื่อนๆ ในหนึ่งกล่องนะคะ ก็จะมีจาน โซลาร์เซลล์แบบ ยู เอฟ โอ แบบนี้นะคะ แล้วก็รีโมทนะคะ หนึ่งจาน หนึ่งจานต่อหนึ่งรีโมทนะคะ ก็จะเป็นชุดอย่างนี้นะคะ เพื่อนๆค่ะ อย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้นะคะ เพื่อนๆอยากได้ขาที่ยาวกว่านี้เราก็ไปต่อกับไม้นะคะ ยูคาหรือท่อ พี วี ซี ยาวๆ ยึดกับขาปูอย่างนั้นก็ได้เช่นกันนะคะ แกะให้เพื่อนๆดูเลย หลังจากที่เราแกะมาแล้ว สองกล่องนะคะ
โอ้
ก็จะมีสวิตช์ on off อยู่ตรงนี้ค่ะเพื่อน ก้อยก็แกะเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ
อ่าแล้วเพื่อนๆก็นำนะคะโซลาร์เซลล์แบบจาน ยู เอฟ โอ แบบห้าทิศทางนะคะมารับพลังงานแสงอาทิตย์เลยนะคะอย่างต่ำสามชั่วโมงหรือทั้งวันนะคะดีมากๆ
อ่าเมื่อกี้ที่แม่ก้อยไปชาร์จโซลาร์เซลล์กับพลังแสงอาทิตย์ค่ะ โอ้ทำงานแล้วค่ะเพื่อนๆจะกด เข้าแล้วเข้าแล้ว อืมอันนี้ที่เรารีวิวอยู่นี่กลางวันอยู่ค่ะเพื่อนๆค่ะ ตอนกลางคืนนี่สว่างมาก
มันเจอแสงมันก็
ต้องเจอต้องเจอแสง
มันก็ดับ
สำหรับเวลาเพื่อนๆชาร์จไฟเนาะเราก็เอาไป ตากแดดรับแสงนะคะ ที่ระเบียงบ้านนะคะ หรือเพื่อนๆจะติดตั้งเนาะก็รับแสงแล้วก็พร้อมทำงานเลยเดี๋ยวแม่ก้อยจะ test ให้เพื่อนๆดูนะคะเนี่ยอันนี้คือเอาเราเอาไปวางที่ระเบียงแล้วนะคะ เก็บพลังงานไว้ที่แผ่นแล้วแล้วเราก็ทดสอบเนาะก็เอาลังอ่ะปิดไว้อย่างนี้นะคะนะเพื่อนเห็นไหม นั่นน่ะ อ่าอันนี้อาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมแสงแค่นี้เพราะว่ามันเป็นกลางวันนะคะเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหม สว่างเลย อ่า เห็นง่ายๆ <laughs> เพราะว่ายังไม่มืดนะคะ อันนี้พอสักพักก็ดับไปเลยอ่ะเพื่อนๆเห็นไหม อย่างนี้นะคะ เพื่อนๆมองจากด้านล่าง เป็นอย่างนี้นะคะ คือถ้าเราเขาก็จะให้ท่อเหล็กมาแล้วก็เสียบแล้วก็เสียบกับไม้อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ ทดสอบนี่ทดสอบแบบเหินฟ้าเลย ก็อย่างนี้เราก็ปิดเนี่ย เพื่อนเห็นไหมคะ <laughs> พอเมื่อกี้อยู่กับพื้นเนาะเดี๋ยวเพื่อนๆจะไม่เห็นเนาะ เนี่ย ก็เอาลังปิดนะเนาะเพราะว่าเขาทำงานก็ต่อเมื่อมืดแล้วค่ะ เมื่อคืนนี้แม่ก้อยก็ทดลองไปแล้วไปเปิดตรงที่สวนหลังบ้านนะ ก็อยู่ได้จนสว่างอะพอเราเนี่ยเนาะ พอเราเอาลังออกก็ ปิดนะคะ แบบอัตโนมัติอะค่ะเพื่อนๆค่ะ โซลาร์เซลล์แบบจาน ยู เอฟ โอ แม่ก้อยซื้อมาแล้วนะคะสามดวงก็มารีวิวให้เพื่อนๆชมนะคะ ก็ว่าจะไปติดที่สวน <laughs> ก่อนจะไปที่สวนนะคะ เราก็ ทดสอบที่บ้านก่อนนะคะ ก็มีการทดสอบไป ติดที่สวนแล้วล่ะ แล้วเราก็เอากลับมาบ้านเพราะเรายังไม่ได้ทำขาแบบมั่นคงเนาะ ยังเอามาที่บ้านอยู่นะคะเพื่อนๆนี่ก็จะเป็นอุปกรณ์ต่างๆค่ะเพื่อนๆของเขานะคะเพื่อนๆนี่ เดี๋ยวคงจะเป็นค่ำๆเดี๋ยวแม่ก้อยคงจะได้ไปเทสที่สวนอีกอะค่ะเพื่อนๆนี่น้องจิ๋วชอบไหมคะไฟโซลาร์เซลล์น้องจิ๋วได้ไป test ไหมที่สวนได้ไปอยู่ไหมคะลูก
ได้ไป
ได้ไปสว่างไหมคะ
สว่างค่ะ
สว่างมากเลย สวัสดีค่ะเพื่อนๆและนี่ก็คือการทดลองของแม่ก้อยนะคะ ที่แม่ก้อยแสงพระอาทิตย์ทั้งวันนะคะแล้วก็เปิดไว้ทั้งคืนค่ะเพื่อนๆก็ไม่มีดับนะคะเพื่อนๆค่ะ เนี่ย ทดสอบแล้ว รับแสงพระอาทิตย์ทั้งวันแล้วเราก็เปิดไว้ทั้งคืนก็แรงดีไม่มีตกค่ะเพื่อนๆใช้ดีอ่ะ คือสว่างโล่เลยแต่คลิปนี้ก็คือเราก็ทดสอบปิดไฟทั้งบ้านเลยก็คือที่เห็นเนี่ยเราก็เปิด <laughs> เปิดทิ้งไว้ทั้งคืนนะคะเพื่อนๆก็โอเคนะคะ ก็สว่างดีอะ แล้วก็ว่าไม่ใช่เพียงแต่แบบว่าเราจะซื้อไว้ที่สวนนะก็น่าจะซื้อไว้ที่บ้านนะคะในกรณีถ้าไฟบ้านของเพื่อนๆแบบไฟดับอะเนาะก็ช่วยได้อะค่ะเพื่อนนี่โอ้โห แล้วก็ให้เพื่อนดูโอเค นะคะเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ ก็ดีนะคะเพื่อนๆค่ะ สว่างดีเปิดได้ทั้งกลางวันกลางคืนค่ะเปิดในสวนก็ได้แล้วก็สำหรับแบบ แม่ก้อยว่าเนาะแบบซื้อให้คุณตาคุณยายเนาะท่านท่านอยู่คนเดียวเวลา แบบเผื่อตอนกลางคืนเนาะท่านอยากลุกมาห้องน้ำห้องท่าอย่างเงี้ยเนาะแม่ก้อยก็ว่าสะดวกเนาะ อืม เพื่อนๆก็ลองหาซื้อกันดูเนาะนี่นี่ นี่ด้านหน้าก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่น่าใช้เนาะโซลาร์เซลล์แบบ ยู เอฟ โอ ค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ใช้ได้ใช้ได้ <laughs> เพราะว่าตอนที่ซื้อมาตอนแรกอ่ะแบบมันก็ก็ ชาร์จแสงอาทิตย์แป๊บเดียวอ่ะ ไม่ได้ชาร์จทั้งวันแบบครั้งนี้นะคะ ตรงนี้เราก็ชาร์จทั้งวันอ่ะ โอเคเพื่อนๆโอ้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  นี่ ทุกแผ่นค่ะทุกแผ่นค่ะ โอเคเลยเพื่อนๆน่าใช้มาก
สำหรับ ยู เอฟ โอ แผ่นนี้เนาะแม่ก้อยก็ชาร์จตั้งแต่หกโมงเช้า เลยค่ะเพื่อนๆ แล้วเราก็เริ่มเปิดเริ่มเปิดไฟอะนะ ตั้งแต่ หกโมงเย็นจนณตอนนี้ที่เพื่อนๆเห็นนะคะก็คือหกโมงเช้าค่ะ โอเคเลย <laughs> ยังสว่างประสิทธิภาพสูงดีอยู่ค่ะเพื่อนๆ เนี่ยตอนนี้ก็หกโมงเช้าแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ มืดตึ๊บ <laughs> เปิดให้เพื่อนๆดูเลย อรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะทุกคน อือหือไฟโซลาร์เซลล์แบบ ยู เอฟ โอ สู้ไฟทางได้สบายมากเลยค่ะเพื่อนๆเนี่ย นี่ก็จะเป็นข้างนอกบ้านของแม่ก้อยยามเช้า เปิดไว้เป็นไฟทางได้นะคะเพื่อนๆค่ะ แต่ขันแล้วอ่ะ
แม่ก้อยขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะที่รับชมนะคะ คลิปวิดีโอนะคะนี่แผ่นโซลาร์เซลล์แบบ ยู เอฟ โอ นะคะราคาแบบหลักพันเองค่ะเพื่อนๆค่ะนี่ด้านหลังนะคะ คือถ้าเราแบบว่าคือถ้ามืดอะมืดเขาก็จะสว่างอัตโนมัติเลยค่ะเพื่อนๆนี่เพื่อนๆก็ ลองศึกษากันต่อดูนะคะเดี๋ยวตอนติดตั้งที่สวนยังไงนะคะเดี๋ยวแม่ก้อยจะรีวิวเป็นคลิปให้เพื่อนๆดูอีกครั้งนะคะแม่ก้อยขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะที่รับชม คลิปวิดีโอของแม่ก้อยนะคะจนจบคลิปวิดีโอค่ะถ้าชอบถ้ามีประโยชน์เพื่อนๆอย่าลืมนะคะอย่าลืมนะอย่าลืมกด subscribe นะคะกดไลค์กดแชร์ให้แม่ก้อยด้วยนะคะบ๊ายบายไปก่อนนะคะเพื่อนๆนี่ ไม่ง้อไฟแล้ว เราผลิตไฟเองได้แล้วค่ะเพื่อนๆบ๊ายบายไปก่อนค่ะ